ปอกลูกใหม่ปอกลูกใหม่ อร่อยมากพี่เอก เฮ้ยมะม่วงอร่อยมากเลย เขาปลูกเองอันนี้
ปลูกเองเก็บเอง
ปลูกเองขายเอง อันนี้ มาจากแถวนิ้ว มะม่วงเนี่ยมาจากแถวนิ้วเลยนะ
มะม่วงอะไรครับ ขายตึก
จะหมดแล้ว
ขายตึกคืออะไรครับขายตึกครับ
โอ้ย ใหญ่เกิน
แต่ก่อนพอแปลผมก่อนขายตึกคืออะไรครับ
จะหมดแล้ว
โอ
อ๋อ
้ อันนี้คือขายตึกแล้วมาซื้อมะม่วง25 บาท
นี่ไงมะม่วงขายตึก
น่าจะใช่
มะม่วงขายตึก
เดี๋ยวพี่ยาบอกให้อยู่ ถ้ามันสุกแล้วมันหวานแต่ถ้ามันไม่สุกอ่ะ นี่โหเหลืองอุ้ยน่าทำน้ำปลาหวานนะพี่เอก อร่อย
มัน
มันถึงรสชาติเปรี้ยวอ่ะ
มันไหมครับ โอ้เปรี้ยว
ไปเอาน้ำปลาหวานมาขาย
น้ำปลาหวานพี่ญาก็มีแล้วไง เอาปุกเท่าไหร่น้ำปลาหวานพี่ญา
อร่อยมากเลย
พี่ญาเอาน้ำปลาหวานมาวางนี้ไหม
น้ำปลาหวานไปเอามา
วางคู่กัน
เอามาจิ้มเนี่ยอร่อยมากเลย อร่อยมากเลยใครก็ได้ที่มาน้ำปลาหวาน ไป แม่ให้เห็นวิ่งไปเอาน้ำปลาหวานมาเร็วๆไปกินมะม่วงเร็ว ปอกลูกใหม่ปอกลูกใหม่ อร่อยมากพี่เอก เฮ้ยมะม่วงอร่อยมากเลย กินกับน้ำปลาหวานเรานี่เข้ากันเลยนะ เดี๋ยวจะเอาน้ำปลาหวานมาวางขายตรงนี้แล้ว นี่ดูเดี๋ยวเหลืองทุกลูกเลยนะเดี๋ยวให้ชิมเดี๋ยวให้ชิม มีเยอะไหมหวาน
หมดแล้ว
เขาปลูกเองอันนี้
ปลูกเองเก็บเอง
ปลูกเองขายเอง อันนี้เขาปลูกเองเขาขายเองนะ เหลืองทุกลูกเลยพี่เอก กินกับน้ำปลาหวานพี่ญาเข้ากันเลย
ไม่ต้องดม เนี่ยวางไว้ในเก็บ
เหลืองอลาม
เลยเนี่ย ร่วงเริ่มร่วงแล้ว
เปิด
ลูกแดงหน่อย
น้ำปลาหวานเราดูดิ ลองพี่เอกลองหาว่าพี่ญาโก
เหนียวเปล่าก็อร่อยครับ
อร่อย
ถ้าเกี๊ยวเปล่าก็อร่อย
ไปกินกับน้ำปลาว่า
ลองเอา
ขอบคุณค่ะพี่ยา
อร่อยมาก
เจ๊เป้าเขาอร่อยแล้ว
อร่อยอ่ะ
เฮ้ย
อร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยค่ะพี่
มะม่วงน้ำปลาหวานแปลน้ำปลาหวานมาขายตรงนี้จ้ะ แหมมะม่วงมันมีอยู่นิดเดียวเอง
เบ้า พี่เบ้าไหมมาดูว่าพี่เบ้าไหม
อร่อย
เอาดิพี่เบ้าแล้ว ผมลองให้พี่เบ้าแล้ว
อร่อยน้ำปลาหวาน
เอาพี่เบ้าเลยมา
น้ำปลาหวานร้านเราอ่ะ
พี่บ่าวไปกินค่ะ
น้ำปลาหวานก็อร่อยเหรอ
อร่อย
คนสวัสดีค่ะพี่ใจฟูค่ะใจฟู
เหนียวปีเลยเหรอ
อร่อย
เอาหมอพี่เราครับ
เกือบทุกลูกเลยนะโอ้อยากได้เป็นตัน
อร่อย
อยากได้เป็นตันน่ะ
กรอบ
ต้องมี
แถวนั้นมีไหม
มีบ้านละต้นสองต้นแต่ว่าเก็บได้100 โลก็เหนื่อยตายแล้ว
ไปไปไป ไปไปไป
ตรงนี้คือทางเข้านะคะ ทางเข้าร้านพี่ญา เป็นโกดังพี่ญาค่ะ ส่วนบริเวณนี้ก็จะเป็นแคชเชียร์นะคะคิดเงินส่วนทางออกก็จะอยู่มุมด้านซ้ายมือด้านนู้นนะคะ ลูกค้าเยอะแต่เช้าเลยค่ะ วันนี้จะมีตำถั่วนะคะ น้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมค่ะ เขาก็จะมาตำให้ชิมฟรีกันนะคะ 1,000 <laughs> ตำครกใหญ่มาก <laughs> ตำถั่ว
ค่ะวันนี้ตำถั่วนะคะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ
อ๋อมาชิมกันที่น้องค่ะชิมฟรีค่ะ
ค่ะ
น้ำปลาร้าน้ำพี่ญาคนรุมนะคะ
ใช่ค่ะน้ำปลาร้าพี่ญาคนรุมนะคะ วันนี้เราจะมาตำให้ชิมฟรีเลยค่ะ
เมื่อวานส้มตำใช่ไหมคะ
เมื่อวานส้มตำค่ะวันนี้ตำถั่วค่ะ
อ๋อวันนี้ตำถั่ว
อ๋อวันนี้ตำถั่วค่ะ
วันนี้เปลี่ยนไปตำถั่วนะคะ
ได้ค่ะ
วันนี้เอาถั่วมาเยอะไหมคะ วันนี้เอามาเยอะเหมือนเดิม ร้านลูกชิ้นนะคะ
ราดเลยก็ได้ครับราดเลย นี่เลยเนาะ